ตลาดสุรินทร์ตลาดที่ไม่เคยหลับไหล ขายของของพ่อค้าแม่ค้าขายทั้งกลางวันและกลางคืน ตอนช่วงเช้าก็จะเป็นขาย เต็มแถวนี้ไปหมดเนาะ รอบๆทาง ตอนกลางคืนก็ขายส่งเพื่อนขายผักส่งขายส่งเนาะ กลางวันก็ขายตรงตลาดข้างบนเนาะ อันนี้เป็นช่วงเย็นของวันพุธที่สิบหก เย็นวันพุธที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ เราพาทุกท่านมาชมบรรยากาศในตลาดสดสุรินทร์ บรรยากาศคึกคักคนเยอะมากพ่อค้าแม่ค้า ขายของเต็มริมทางตรงนี้เลยเนาะ ลูกค้ามาจอดรถเต็มริมทางฝั่งนี้เนาะมอเตอร์ไซค์นี่เต็มเลยเนาะเพื่อน ขายกับข้าวขายผัก ขายผลไม้ขายหลายอย่าง ตลาดสุรินทร์มี ช่วงเช้า เยอะที่สุดเนาะช่วงเช้า ช่วงเย็นก็ ไม่เยอะเท่าช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้าจะขายทุกอย่างเลยเพื่อน ทั้งปลีกทั้งส่งเยอะมากช่วงเช้า ตั้งแต่ประมาณตีสอง มาจนถึงช่วงเช้า ของจะเยอะมากคนก็พ่อค้าแม่ค้าจากหมู่บ้านมาหาซื้อของไปขายในหมู่บ้านเยอะมาก แต่ช่วงเย็นก็จะมีการ ขายของเหมือนกับตอนเช้าแต่ว่าไม่เยอะเท่าตอนเช้า จะมีลูกค้ามาซื้อกับข้าวซื้อผัก ลูกค้าทั่วไปเนาะไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าตามหมู่บ้านเนาะ จะมีลูกค้า ที่ทำงานอยู่แถวในเมืองก็มาหาซื้อกับข้าว ช่วงเย็นเนาะ แต่รถก็เยอะเหมือนกันเนาะช่วงนี้รถติดเหมือนกัน ช่วงเย็น ถ้าคนที่ไม่ได้ไป ซื้อกับข้าวในตลาดสุรินทร์เนาะก็ขับรถมาทางตรงกลางตลาดตรงนี้ก็รถจะเยอะนิดนึง ถ้าจะขับกลับบ้านก็ ไม่ต้องขับในตลาดเนาะ เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้านั่งขายของริมสองฝั่งก็จะขับยากนิดนึง รถ ของชาวบ้านมาหาซื้อกับข้าวก็จะเยอะก็เลยอาจจะขับยากอาจจะจอดแถวนี้เยอะเนาะ สองฝั่งข้างทางตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ขายของค้าแม่ค้าก็จะนั่งขายเนาะจะนั่งขาย วางของ ต่ำๆแบบนี้เนาะธรรมดาเนาะ ก็เลย อาจจะขับรถยากเนาะแต่ว่า ก็ขายแบบนี้มานานแล้วเพื่อน บรรยากาศ เป็นกันเองเนาะบรรยากาศ คึกคืนเนาะชาวบ้านบางทีมีชาวบ้านมาวางขายด้วย ปกติก็ถ้าเป็นร้านเฉพาะข้างบนก็ไม่เกะกะเนาะแต่นี้ก็พ่อค้าแม่ค้าวางขายของสองฝั่งทาง คนที่มาเดินตลาดแถวนี้ก็จะรู้ดีเนาะ ก็จะ ไม่แปลกอะไรเนาะ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็อาจจะ เดินยากนิดนึงมีทั้งรถวิ่งมีทั้งคนเดินซื้อของเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์เราช่วงเย็น มาฝากกับ เอฟ ซี ตอนช่วงเย็นๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะช่องวิถีคนสุรินทร์